สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามารู้จักกับยี่หร่าสมุนไพรไทยนะคะ ที่เรามีอยู่ข้างบ้านเรานะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของยี่หร่านะคะ ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารนะคะ ช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แก้อาการอาหารไม่ย่อย แก้อาการปวดท้องจากอาหารไม่ย่อยนะคะ บำรุงธาตุนะคะ บำรุงร่างกาย ช่วยขับเหงื่อและของเสียออกจากร่างกายนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะ ลดอาการหดเกร็งในลำไส้ บรรเทาอาการแก้ปวดประจำเดือน แก้คลื่นไส้อาเจียน เห็นไหมคะว่าผักที่เรานำมาทำอาหารก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกัน นอกจากจะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วยังมีประโยชน์มากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อแม่จะได้ทำคลิปที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ต่อไปนะคะเพื่อนๆ ยี่หร่าเพาะง่ายนะคะ เพาะได้จากเม็ดจากการชำด้วยยอด เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่ทุกบ้านก็มีกันอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสมุนไพรใกล้ตัวของเรามีประโยชน์ ต่อสุขภาพเราขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาหารหรืออะไรเราก็กินสมุนไพรเข้าไปเหมือนกันเนาะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด สรรพคุณล้นเหลือทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะหา สรรพคุณของพืชผักสวนครัวเอามา บอกให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ว่า แต่ละตัวมันมีสรรพคุณอะไรบ้างเนาะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แม่ด้วยนะคะ ฝากช่องคุณแม่พากินพาเที่ยวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม